คนจีนเป็นคนขยันขณะที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาสละเวลามากมายในการเรียนรู้การเล่นมาเป็นการเรียนหนังสือ การเรียนหนังสือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาเมื่อเขาโตขึ้นคนจีนจำนวนมากก็ยังเสียสละเวลาในวันหยุดเพื่อมาทำงานให้มากขึ้น เพื่อชดเชยในสิ่งที่เขาขาด หากจะเปรียบเทียบคนจีนเหมือนผึ้งก็เป็นไปได้ที่เขาทำงานหนักมากเลยเพื่อจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นสร้างรังใหม่ที่ใหญ่โตขึ้นแล้วมาดูกันครับว่า นักศึกษาจีนหรือคนจีนเนี่ย ทำอะไรกันบ้างลูกสาวฉันอายุสิบขวบเนี่ย เขาเรียนอะไรกันบ้างเนี่ย นี่กระเป๋าของเขาครับโคตรหนักเลย ในในในหนังสือเนี่ยมีหลายหลายเล่มเลยที่ต้องเรามาดูกันอันนี้คือคณิตศาสตร์ อันนี้คือภาษาจีน นี่ อันนี้คือการเรียนกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆวิทยาศาสตร์หนังสือนี้เป็นวิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นการฝีมือนะครับ เรียนรู้การประดิษฐ์ประดอยสิ่งของต่างๆเป็น handmade นะครับเนี่ย อันนี้เป็นภาษาอังกฤษโอ้ภาษาอังกฤษเรียนตั้งแต่ป หก ดูป หก ยากไหมครับเนี่ยดูดิรูปภาพต่างๆสอนภาษาอังกฤษกันตั้งแต่ป หก จนถึงมหาลัย อันนี้เป็นการเรียนรู้ภาษาจีนนะครับการเขียนอักษรจีนเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนจีนที่จะเรียนรู้ในการใช้ภาษาจีน ให้สวยงามนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเขียนภาษาจีนให้ให้ให้ดูดีนะครับต้องฝึกฝนเป็นอย่างมาก
Production by Sloth Me Studio Digital Life Studio.
DBซัวเถาวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องภาษาอังกฤษอีกแล้วนะครับหลังจากที่ได้ออกคลิปเรื่องเลิกเรียนภาษาอังกฤษหนึ่งไปก็มีหลายๆท่านโจมตีผมเยอะเลยนะผมก็เลยจะต้องออกคลิปสองมาเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับทุกท่านในความคิดเห็นจริงๆของผมวันนั้นผมพูดถึงเรื่องข่าวซวงเจียนนะครับของประเทศจีนแล้วก็มีนโยบายตัวหนึ่งที่รัฐบาลจีนได้ออกมาคือเลิกเรียนภาษาอังกฤษคราวนี้มันไม่ชัดเจนเพราะว่าในคลิปมันพูดถึงหลายๆเรื่องนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดให้ชัดเจนว่าคำว่าเลิกเรียนภาษาอังกฤษมันมีความหมายว่าอย่างไรในตอนสองนี้นะครับซวงเจียนก็คือการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองการลดภาระของนักเรียนสองอย่างนี้คือซวงเจียนนะครับคือการลดสองครั้งการลดคู่นะครับมันก็มีผลดีกับผู้ปกครองคือผู้ปกครองต้องลดค่าใช้จ่ายในการให้การศึกษาบุตรธิดานะครับแล้วก็ลดภาระการบ้านภาระต่างๆการเรียนพิเศษของเด็กๆให้ลดลงอันนี้เป็นสิ่งที่เลิศหรูมากครับนโยบายนี้ผมชอบมากจากประสบการณ์วัยเด็กของผมเนี่ยผมมีความเครียดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ถูกกดดันบังคับให้เรียนภาษาทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษผมโดนหนักเลยครับหลังจากเลิกเรียนต้องไปเรียนภาษาจีนหนึ่งชั่วโมงในโรงเรียนก็มีการบ้านภาษาอังกฤษมาเป็นกองทัพผมเคยทำการบ้านภาษาอังกฤษจนถึงเที่ยงคืนนะครับประถมนะครับประถมหก <laughs> ผมแค้นถึงวันทุกวันนี้เลยนะครับมาสเตอร์ที่โรงเรียนโมโหมากสั่งการบ้านไปเลยสิบเอ็ดบทต้องส่งพรุ่งนี้ทำถึงเที่ยงคืนนะครับจนแม่ผมบ่นว่าอะไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่าพอได้รับนโยบายตรงนี้ผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับเรียนแต่แกรมมานะครับที่โรงเรียนเรียนไปทำไม อันนี้คือสิ่งที่ผมได้รับมาในวัยเด็กนะครับภาษาจีนก็เหมือนกันมันเยอะมากเลยจำไม่หวานไม่ไหวผมเสียพลังงานไปเยอะแล้วผมก็ต่อต้านแล้วผมก็ไม่เอามันเลยนะครับเพราะโดนกดดันมากหลังจากที่ผมได้ประสบการณ์ชีวิตแบบนั้นแล้วผมก็เลยไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับตอนหลังนี้ผมก็มีความสนใจภาษาอังกฤษผมก็ไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองก็คือไปเรียนที่ เอ ยู เอ นะครับเป็นคอร์สสนทนาก็เรียนเล่มหนึ่งนะตอนที่มัธยมศึกษาปีที่สามก็แปลกไปใจเป็นอย่างยิ่งว่าภาษาอังกฤษมันพูดยากมาก คือเราพูดไม่ออกนะครับเรียนกับฝรั่งก็พูดไม่ออกอยู่ดีเรียนไปหนึ่งคอร์สจบไป ก็ตอนนั้นอายุสิบหกปีนะครับก็ได้เรียนรู้สิ่งอย่างหนึ่งว่าการพูดออกไปจากปากเราไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ หลังจากนั้นผมก็เข้าไปเรียนมหาลัยผมก็ได้มีโอกาสไปเรียนอีกนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็ไปเรียน เอ ยู เอ เพิ่มเติมนะครับอยู่แถวถนนราชดำรินะครับตอนนั้นผมก็เรียนกระโดดไปเล่มห้าเลยเขาให้สอบเทียบนะครับก็ไปเรียนเล่มห้าแล้วสอบเทียบอีกทีก็ไปเรียนเล่มเล่มสุดท้ายเลยเล่มสิบห้าคือเรียนสามเล่มมาจบฮะจบภายในสามเดือนมั้งอันนี้ก็เลยทำให้ผมมีประสบการณ์ในการพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งพอสมควรนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเรียนคอร์ส conversation อีกหลายคอร์ส จนถึงณวันหนึ่งที่ผมได้ใช้จริงเนี่ยผมก็ไปใช้กับคนต่างชาติหลายๆคนนะครับปรากฏว่าก็ใช้ได้สื่อสารได้คุยได้แล้วก็สามารถทำงานได้นะครับโดยใช้ภาษาอังกฤษเหตุผลที่ผมต่อต้านในการที่จะไม่ให้เรียนภาษาอังกฤษเพราะอะไรเพราะผมคิดว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้คุณไม่ต้องเรียนเพราะมันเป็นภาระหนักหนาสาหัสมากในวัยเด็กของผมที่ผมต้องเรียนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะแกรมมาจริงๆแล้วภาษาอังกฤษสำคัญที่สุดคือการอ่านการอ่านสำคัญที่สุด คุณต้องอ่านให้รู้เรื่องว่าเขาเขียนว่ายังไงคือหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับ ฉะนั้นเน้นไปที่การอ่านครับอันดับแรกนะฮะสิ่งที่สำคัญตอนนี้อย่างนึงที่ผมอยากจะคุยก็คือว่าการเรียนภาษาอังกฤษไม่ควรเน้นแกรมมา ควรเน้นการความเข้าใจ การอ่านและการพูดนะฮะความเข้าใจก็คือว่าคุณฟังเขาเข้าใจไหมคุณอ่านแล้วรู้เรื่องไหมการพูดยังเป็นรองกว่าการอ่านเพราะจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราจริงๆแล้วเราพูดกับฝรั่งหรือพูดกับคนต่างชาติโอกาสน้อยมากแต่เราอ่านตลอดเวลานะครับภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านตลอดเวลา สิ่งที่ประเทศจีนกำลังทำอยู่ตอนนี้เหมือนที่ผมพูดนะครับเขาใช้ระบบใหม่ครับระบบเขาเรียกว่าสามบวกหนึ่งบวกสอง สามคือสิ่งที่คุณต้องใช้แน่ๆในชีวิตคุณเรียนไปเถอะครับเรียนให้หนักๆนะสามอย่างที่ว่านี่อะไรอะไรคือสามอย่างที่ว่าอันที่หนึ่งคือคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับคณิตศาสตร์คือการคิดแบบมีตรรกะมีขั้นมีตอนการใช้สมองอย่างมีระบบนะฮะนี่เรียกว่าคณิตศาสตร์ อันที่สองคือภาษาที่แม่คุณภาษาพ่อคุณที่คุณต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันคุณไปตลาดคุณทำงานคุณต้องใช้ภาษาอะไรยกตัวอย่างเช่นคนจีนเขาใช้ภาษาจีนคุณต้องเก่งเก่งคือพูดให้เก่งนะครับไม่ได้บอกว่าคุณต้องพูดให้เป็นนะครับต้องพูดให้เก่งนะครับอันที่สองคุณต้องอ่านและเขียนให้เก่งอันสุดท้ายคืออะไรภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราคือภาษาที่สอง คือภาษาต่างประเทศคุณก็ต้องเรียนเพราะเหตุผลก็คือว่าถ้าคุณไม่รู้ภาษาที่สองเนี่ยคุณจะสูญเสียโอกาสเป็นอย่างยิ่งเหมือนผมในชีวิตที่เมื่อเล่าเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าผมไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นผมไม่รู้ภาษาอังกฤษผมไม่รู้ภาษาจีนผมจะเสียโอกาสในชีวิตไปเยอะเลยการที่ผมติดต่อคนจีนด้วยภาษาจีนเนี่ยทำให้ผมมีโอกาสขึ้นมามากมายการที่ผมรู้ภาษาญี่ปุ่นทำให้ผมมีโอกาสที่จะเจอคนมากมายที่ผมไม่มีโอกาสได้เจอถ้าสมมติผมไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นยกตัวอย่างเช่นการทำงานนะฮะการคบกับคนนะฮะภาษาอังกฤษก็เหมือนกันถ้าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เวลาผมเจอคนต่างชาติที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยหรือภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษคุยกับเขาอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากคนเราปัจจุบันควรจะรู้อย่างน้อยสองภาษาถ้าสามได้ยิ่งดีนะครับอันที่หนึ่งคือภาษาที่คุณเกิดอันที่สองคือภาษาที่คุณต้องมีสำรองไว้อันดับสองไม่ว่าเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษภาษาลาวภาษาเวียดนามอะไรแล้วแต่คุณควรจะรู้อีกภาษาหนึ่งนะครับสามที่ผมพูดถึงบวกหนึ่งคืออะไรบวกหนึ่งคือ สิ่งที่คน ให้ความสนใจ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมสนใจวิชาภูมิศาสตร์ผมเป็นคนที่สนใจวิชาภูมิศาสตร์มากในสมัยเด็กนะฮะผมจะเรียนรู้มันแบบฝักใฝ่เป็นอย่างยิ่งละเอียดเป็นอย่างยิ่งตอนประถมนี่ผมท่องได้ทุกเมืองหลวงของโลกนะครับจำถึงบัดนี้นะครับสิ่งที่เราสนใจเราจะให้ความสนใจเป็นพิเศษแล้วผมก็ตั้งใจว่าผมจะเป็นนักภูมิศาสตร์นะครับตอนเด็กๆแต่ไม่ได้โอกาสได้เป็นนะครับตัดไปก็คือ บวกสองบวกสองคือวิชาชีพที่คุณอยากจะเป็นในอนาคตเป็นหกวิชานะครับอันนี้คือวิชาที่ประเทศจีนเขากำหนดไว้เวลาสอบเข้ามหาลัยหรือเวลามัธยมที่ต้องไปเรียนอันที่สองคุณต้องเรียนภาษาภาษาจีนคุณต้องรู้นะครับต่อให้คุณเป็นนักกฎหมายอะไรคุณก็ต้องรู้ภาษาจีนที่ดีนะครับอันที่สามคุณต้องรู้ภาษาต่างประเทศเป็นทางเลือกครับเขาให้เป็นทางเลือกทั้งที่จีนเขาจะมีบอกเลยว่าคุณจะเรียนภาษาสเปนคุณจะเรียนภาษาญี่ปุ่นคุณจะเรียนภาษาโปรตุเกสเนี่ยได้หมดครับที่นั่นเพราะว่าผมสังเกตดูที่ผมรู้จักคนจีนเนี่ยบางคนเนี่ยโฟกัสไปที่ภาษาไทยอย่างเดียวเลยครับคือภาควิชาภาษาไทยเรียนแต่ภาษาไทยอย่างเดียวเลยเขาแล้วเขาก็พูดได้จริงแล้วเขาก็เขียนได้จริงนะครับมหาลัยกวางสีนะครับผมไปสัมผัสนักศึกษาที่นั่นมาภาควิชาภาษาไทยนะครับเอกภาษาไทยเรียนภาษาไทยอย่างเดียวอันนี้คือสิ่งที่เขาเขาโฟกัสนะครับอันนี้คือเรียกว่าสามบวกหนึ่งบวกสองคือวิธีวิธีการให้ทางเลือกของนักศึกษานะครับนักเรียนจีนแต่ที่เราพูดเมื่อคราวก่อนเนี่ยเลิกเรียนภาษาอังกฤษคือเลิกเรียนป หนึ่ง ป สอง ห้ามเรียนครับไม่ได้บอกว่าเลิกเรียนนะห้ามเรียนครับให้เรียนเฉพาะภาษาจีนผมว่าจริงครับเพราะตอนที่ป หนึ่ง ป สอง ผมก็เรียนแต่ภาษาจีนนะครับ กับภาษาไทยนะครับผมว่ามันจำถึงบัดนี้เลยครับถ้าวิชาไหนที่คุณเรียนป หนึ่ง ป สอง เนี่ยคุณเป็นวิชาที่คุณจะจำแม่นมันมากเลยนะครับมันสำคัญมากครับ ฉะนั้นเน้นโฟกัสไปตรงนั้นภาษาอังกฤษคุณไม่ได้ใช้หรอกมีมากมายไม่ได้ใช้อย่าไปเรียนเลยครับตอนป หนึ่ง ป สอง สำคัญกันตรงนี้มันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตนะครับฉะนั้นคุณต้องให้ภาษาแม่คุณแน่นที่สุดฉะนั้นการเรียนภาษาต้องเรียนภาษาที่ตัวเองจะใช้ตลอดชีวิตตรงนั้นให้แน่นเลยครับป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ เรียนภาษาอังกฤษได้ แต่ห้ามสอบป ห้า ด้วยครับห้ามสอบ สาม สี่ ห้า ห้ามสอบเรียนได้ป หก เป็นวิชาบังคับต้องเรียนเรียนแล้วต้องสอบจนถึงมัธยมอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือสิ่งที่ประเทศจีนบังคับนะครับว่าคุณต้องเรียนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับแต่บังคับเมื่อป หก คือคุณเริ่มเรียน เอ บี ซี ตอนป หก ก็ได้ครับไม่เป็นไรผมเรียนเรียนตอนป ห้า ยังไม่เป็นไรเลยเขาเริ่มเรียนตอนป หก ก็ไม่เป็นไรครับมันทันครับเรียนทันอยู่แล้วสิ่งต่อไปที่จะพูดถึงก็คือว่าในโลกเนี่ยภาษาเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นยังไงหลายท่านอาจจะไม่ค่อยรู้ผมก็บอกให้เลยนะครับภาษาที่ใช้มากที่สุดในโลกคือภาษาจีนทุกคนรู้ไว้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนคนที่ใช้ภาษาอังกฤษมีพันล้านคนคำว่าใช้หมายความว่าใช้ในชีวิตประจำวันใช้เป็นสม่ำเสมอใช้เป็นภาษาแม่นะครับภาษาจีนมี หนึ่งพันห้าร้อย ล้านภาษาอังกฤษมีพันล้านคุณก็จะเถียงผมว่าจริงๆคนพูดภาษานั่นคือภาษารองครับภาษาที่สองถ้าคุณพูดกันไม่รู้เรื่องคุณใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวสื่อสารซึ่งไม่ใช่ภาษาที่คุณถนัดเป็นภาษารองนะครับคุณอย่าคิดว่าคุณพูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับผมเห็นจนติดคุกมากมายที่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยครับแล้วก็คนที่เป็นคนใช้ที่ในฮ่องกงในไต้หวันอะไรก็พูดภาษาอังกฤษเก่งเป็นไฟเลยครับแม้กระทั่งคนพม่าที่เป็นแรงงานบางคนผมเห็นพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยครับฉะนั้นการพูดภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งนะครับเป็นคนมันเป็นมาตรฐานทั่วไปที่คนควรจะพูดได้ถ้าคุณมีลูกคุณอยากให้พูดภาษาอังกฤษได้คุณก็ส่งไปเรียนภาษาอังกฤษเดี๋ยวก็ได้แล้วครับการพูดไม่ยากหรอกครับฉะนั้นการใช้พลังงานมากเกินไปกับภาษาเนี่ยก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองโดยเฉพาะแกรมมาหรือการเรียนที่จะไปสอบเนี่ยเป็นการสิ้นเปลืองมากแต่คุณเรียนไปใช้เรียนไปเถอะครับสมมติว่าคุณเรียนจะไปพูดเนี่ยคุณส่งเข้าโรงเรียนที่เป็น conversation เนี่ยหกเดือนก็ได้ครับเรียนเป็นพูดได้เลยคุณไม่ต้องเขียนได้ก็ได้ครับคุณไม่ต้องอ่านได้ก็ได้ครับคุณพูดได้ตอนนี้เป็นประเด็นของคนเราคือว่าไปเน้นการสอบไงฮะที่เขาต่อต้านคือไปเน้นการสอบสอบแล้วไม่ได้ใช้คุณโอ้โหผัน verb เก่งมากเลยครับมี verb กี่ช่องคุณผันไปเลยครับศัพท์เทคนิคตรงไหนคุณรู้หมดเลยครับมันไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆมันใช้แปดร้อยคำพันคำเองที่ใช้ประจำอ่ะคุณก็ไปท่องแปดร้อยพันคำนั้นนะพอแล้วครับไม่จำเป็นต้องรู้เยอะนะฮะนโยบายการเรื่องภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญคือภาษาเป็นเรื่องรองนะคณิตศาสตร์เป็นเรื่องใหญ่เพราะปัจจุบันเนี่ยการใช้ภาษา Google Translate มันง่ายมากเลยตอนนี้คุณไม่ต้องใช้แปลแล้วครับ Google Translate แปลได้หมดตอนนี้ผมสบายมากเลยนะนี่ผมใช้อะไรก็ Google Translate หมดตอนนี้มีเครื่องออกมาแล้วครับเครื่องแปลภาษา Real Time ก็ออกมาแล้วล่ามตกงานหมดครับผมเคยเป็นล่ามผมก็รู้สึกว่าอาชีพล่ามเป็นอาชีพที่ยากมากยากมากคือการจะแปลให้ทุกคนเข้าใจกันเนี่ยบางครั้งต้องใช้สมองมหาศาลนะครับผมว่าค่าจ้างล่ามไม่แพงเพราะว่าโอ้โหถ้าเป็นล่ามหนึ่งชั่วโมงเนี่ยใช้สมองเท่ากับทั้งวันเลยครับฉะนั้นการใช้สมองในการแปลนี่มันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นก็คือว่าคุณต้องเข้าใจสิ่งที่เขาที่เขาพูดกันพูดออกมาเป็นอีกภาษาหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้การแปลนะครับมันเป็นการสื่อสารโดยความเข้าใจฉะนั้นการที่คุณจะใช้เครื่องแปลภาษาในอนาคตเนี่ยมันขจัดสิ่งพวกนี้ไปหมดละฉะนั้นการเรียนภาษาอาจจะเป็นเรื่องรองแล้วครับแต่คุณต้องรู้นะครับเพราะถ้าคุณไม่รู้ภาษาคุณก็ไม่รู้วัฒนธรรมพอคุณรู้วัฒนธรรมคุณก็ไม่สามารถสื่อสารได้จริงนะครับถึงยังมีเครื่องแปลภาษายังไงคุณก็ควรจะรู้พื้นฐาน เบื้องต้นของภาษาเพื่อจะเข้าใจมันจริงๆเครื่องแปลภาษามันก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะที่จะใช้ประกอบเท่านั้นเองมันไม่ได้ใช้เหมือนกับไอ้ Google Translate นะครับมันก็แปลได้ครับแต่มันก็ไม่เข้าใจแล้วครับคุณก็ต้องรู้จริงเหมือนกันผมก็ Google Translate มาทำแล้วก็ผมก็ไปฟังเสียงจริงอีกทีนึงแล้วจึงจะเข้าใจจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันช่วยทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะการศึกษาต้องเน้นคุณภาพไม่ใช่เน้นสักแต่เรียนนะที่ล่าสุดนี่ของคลิปของคุณสนธิแกได้พูดถึงเรื่องคะแนนผมก็เลยเอามาศึกษาดูคุณสนธิแกบอกว่าที่พิซซ่านะครับปีสองพันสิบแปดเนี่ยมีการจัดอันดับคือพิซซ่านี่มันเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เขาเรียกว่ามาสอบสอบวัดผลความรู้ของคนเด็กทั่วโลก หกแสน คนนะครับ <laughs> ตัวอย่างมหาศาลเลย หกแสน คนเลยนะครับซึ่งมีประเทศ หกสิบหก ประเทศเข้ามาร่วมมือนะครับคุณไม่ต้องเดาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้ดูเลย <laughs> นั่นแหละครับประเทศหนึ่งคือประเทศจีนไม่ใช่ผมภูมิใจจะมานำเสนอนะครับผมรู้สึกสลดหดหู่แล้วผมรู้สึกน่ากลัวเพราะผมนึกถึงเวลาผมโดนบังคับทุกคนมาแข่งขันเรื่องคะแนนการสอบและวัดคะแนนนี่มันเป็นอะไรที่แบบหะเรือโหดสังเกตดูนะครับอันดับหนึ่งนี่จีนกวาดเรียบหมดเลยครับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์การอ่านอันดับสองครับสิงคโปร์ก็กวาดเรียบหมดเลยครับอันดับสามมาเก๊าก็กวาดเรียบเลยครับอันดับสี่ก็ฮ่องกงนะครับคราวนี้สิ่งสำคัญคือว่าอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบนี่ผมดูเป็นเอเชียซะเกือบหมด ประเทศไทยได้เท่าไหร่ประเทศไทยก็ติดอันดับที่หกสิบหกจากเจ็ดสิบประเทศเจ็ดสิบประเทศที่เขาเข้าไปสอบกันนะครับมันก็ที่สุดท้ายในอาเซียนอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้คือว่าการศึกษาไทยเนี่ยไอ้พิซซ่าเนี่ยมันบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าเฮ้ยทำไมญี่ปุ่นเกาหลีที่ว่าดังๆอ่ะมันก็ยังไม่ชนะจีนเลยแล้วก็ยังเป็นอันดับเจ็ดอันดับหกอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เลวนะครับมันก็ดีมากนะครับเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรปอเมริกาเนี่ยแต่สิ่งสำคัญตอนนี้เรามองเห็นตัวเลขตรงนี้เราก็ขึ้นดูสไลด์นะครับขอขึ้นสไลด์อีกทีนะครับลิทัวเนียเป็นประเทศที่แปลกประหลาดมากทุกคนไม่รู้จักไปเปิดแผนที่เอานะครับมันคือประเทศที่แตกออกมาจากรัสเซียและประเทศนี้ประธานาธิบดีมีนโยบายปฏิรูปการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่นะครับโดยปฏิรูปทั้งประเทศเลยครับให้ทุกคนฝักใฝ่เรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นั้นลิทัวเนียจะมีคะแนนที่ดีมากมันได้ผลนะครับการที่ปรับปรุงคุณภาพของคนเนี่ยแล้วประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่า innovation แล้วก็มี fintech แล้วก็มีพวกสตาร์ทอัพเยอะมากที่เกิดขึ้นมาในการนโยบายของประธานาธิบดีลิทัวเนียเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งเลยแต่สิ่งสำคัญที่คุณจะเห็นอย่างอีกอย่างนึงมันว่าทำไมสิงคโปร์เกาะเล็กๆฮ่องกงเกาะเล็กๆมาเก๊าเกาะเล็กๆทำไมคนมันเก่งนักวะมันจะไม่เก่งได้ไงอ่ะคุณไปดูสังคมเขาโคตรแข่งขันนะมันเข้มงวดมากเคร่งเครียดมากคนฮ่องกงคนกวางตุ้ง คนสิงคโปร์คนฮกเกี้ยนคนมาเก๊าก็คนกวางตุ้งนั่นแหละครับดังนั้นสิ่งสำคัญนั่นคือว่าคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเนี่ยมันก็มีสังคมคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ทำไมคนญี่ปุ่นเกาหลีนักเรียนทำไมฆ่าตัวตายกันเยอะความกดดันทางสังคมมันเยอะ นะฮะแต่ที่จีนยังดีนะครับนี่ไม่มีนักเรียนฆ่าตัวตายเยอะมากแต่ผมว่าสังคมจีนก็กดดันนักศึกษาหรือว่ากดดันนักเรียนมหาศาลความกดดันตรงนี้ผมมองไม่เห็นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศจีนเนี่ยเพียงแต่ว่าเราก็ใช้นโยบายอย่างนี้ครับนโยบายความเท่าเทียมกันต้องไม่มีโรงเรียนโรงเรียนพิเศษหรูหราไม่มีไม่มีการที่จะต้องแบ่งชนชั้นว่ามีห้องคิงมีคนเรียนเก่งกินไม่เก่งนะฮะอันนี้คือนโยบายของสีจิ้นผิงนะครับ ไม่ใช่นโยบายของผมนะที่ผมพูดถึงนโยบายความเท่าเทียมเนี่ยซวงเจียนเนี่ยนะครับแล้วก็มันเป็นนโยบายที่เขาเรียกว่าให้เขตการศึกษาแต่ละเขตในประเทศจีนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเซินเจิ้นเซี่ยงไฮ้หนานหนิงอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกคณะกรรมการการศึกษาประจำเมืองนะครับเขาจะเป็นคนกำหนดนะครับว่าเมืองไหนเมืองไหนเป็นยังไงซึ่งการเซี่ยงไฮ้ก็กำหนดนะครับอย่างเซี่ยงไฮ้กำหนดมาเลยนะครับครูจะต้องมีการหมุนเวียนครูเก่งๆครูที่เมืองจีนมีคะแนนนะครับครูเก่งๆจะต้องเรียนเอ่อต้องไปสอนในโรงเรียนที่หมุนเวียนกันนะครับทุกปีจะต้องมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของครูหมุนเวียนนะครับเขาบอกว่าที่เมืองจีนตอนนี้มีการเลือกโรงเรียนโดยวิธีก็คือหาบ้านที่ใกล้โรงเรียนที่มีชื่อเสียงเพราะตามกฎหมายจีนคือคุณต้องเรียนการเรียนใกล้บ้านไม่มีการสอบเข้าแถวไหนมีโรงเรียนดีๆบ้านจะแพงมากอันนี้คือเขาเลยต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้ได้ตอนนี้บ้านราคาที่เมืองจีนตกลงมาเยอะเลยครับเพราะว่านโยบายตัวนี้ห้ามโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเอาครูที่เก่งๆไว้ต้องครูต้องกระจายไปโรงเรียนที่มันมีชื่อเสียงน้อยกว่าเพื่อให้โรงเรียนมันมีความเท่าเทียมอันนี้คือสิ่งที่นโยบายสีจิ้นผิงที่ที่เขากำหนดไว้ว่าหลักสูตรของเมืองแต่ละเมืองจะไม่เหมือนกันหลักสูตรเซี่ยงไฮ้ประถมห้ามสอนภาษาอังกฤษแต่เรียนได้นะหลักสูตรเซินเจิ้นจะต้องมีการเรียนภาษาอังกฤษตอนประถมสาม สี่ ห้าโดยไม่สอบอะไรพวกเนี้ยอันนี้ผมพูดให้ฟังคร่าวๆเฉยๆว่าแต่ละหลักสูตรของเมืองแต่ละเมืองไม่เหมือนกันไม่ใช่บอกว่าประเทศจีนต้องเหมือนกันทั้งทุกทั้งประเทศนะครับมันจะมีกฎระเบียบที่ไม่เหมือนกันมันเขาเรียกว่าการกระจายอำนาจการกระจายอำนาจการศึกษาคุณต้องกำหนดการศึกษาของคุณในเมืองคุณได้และคณะกรรมการการศึกษาจะเป็นคนพื้นที่ที่ต้องรู้ปัญหารู้วิธีการรู้การวางระบบทั้งหมดของประเทศให้ประเทศนั้นน่ะ หรือเมืองนั้นน่ะ ทำตามความต้องการของคนส่วนใหญ่ นี่คือสิ่งที่เรียกว่านโยบายประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่คือเสียงสวรรค์นี่คือระบบคอมมิวนิสต์ที่เขาคิดออกมาพรรคคอมมิวนิสต์คิดมานะครับมีคณะกรรมการนะครับการศึกษาประจำท้องถิ่นของเมืองนะครับเขาไม่ได้บังคับใครนะครับเขาให้อิสระในการเลือกที่จะเรียน แล้วก็ให้ประชาธิปไตยนะเสียงส่วนใหญ่จะเอายังไง ในคณะกรรมการของเมืองนั้นนะมีสิทธิ์ที่จะเลือกไม่มีใครบังคับไม่ใช่เผด็จการคอมมิวนิสต์อย่างที่คุณต้องคุณคิดนะครับเขาไม่เคยบังคับใครแต่เขาสิ่งที่เขาต้องการอย่างเดียวคือความเท่าเทียมกันภาษาอังกฤษไม่มีความสำคัญครับถ้าคุณไม่ได้ใช้ถ้าคุณได้ใช้คุณกรุณาไปเรียนให้เต็มที่อาจจะรุนแรงนะครับขออภัยด้วยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ